สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับกิมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกมคุณยายแกนี่ภาคหนึ่งกันนะฮะ ซึ่งผมจะเล่นแบบโหมดที่มีคุณยายแกนี่นะคะ ถ้าเกิดมี jump scare ก็อย่าตกใจกันนะฮะ คือเกมนี้เนี่ยครับ ผมฝึกเล่นมาแล้วในการเล่นโหมดที่ไม่มีคุณยายแกนี่นะฮะ โอเค easy นะฮะ easy คือแบบง่ายอะ easy นะฮะ คือแบบเราต้องระวังตัวจากคุณยายแกนี่ด้วยนะครับ โอเค วันที่หนึ่งเริ่มมาแล้วเลยนะฮะ เราเริ่มมาจากวันที่หนึ่งมาตื่นอยู่บน เตียงนะ เตียงคือ จุดสปอนเรานะ ถ้าเกิดผมพูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าหรือไม่ก็ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัย ถ้าเกิดเราเหยียบกระดิ่งตรงนี้นะคุณยายแกนี่ก็จะมา ป้าป้าใจเย็นป้า โอเค เราต้องหลบต้องหลบนะ ป้าป้าใจเย็นป้า โอเค ต้องหาที่แอบก่อนเลยนะคะ แกตามผมมาไหม สวัสดีค่ะที่ว่าแกที่ว่าตามผมมาผมก็จะแอบก่อน โอเค โอ้ย เมื่อกี้เกนี่เต็มเต็ม พี่ผมนี่คือตกใจหมดเลยอ่ะ ใครตกใจบ้างนะ เกนี่เต็มเต็มโอเค คือแบบเกนี่น่ากลัวเกินไปแล้วอ่ะ โอเค ต้องขึ้นมาก่อนเลยนะคะ โอเค โอเคนะต้องระวังจากเกนี่ด้วย แล้วก็ต้องระวังจากตรงนี้ด้วยเลยนะฮะ ถ้าเกิดไม่ระวังก็จะตกเหมือนผมนี่แหละครับ โฆษณามาบ้าอีกแล้วนี่ผมก็เล่นกับมือถือนะหรือว่าโทรศัพท์แหละ โอ้ย เล่นยากเสียเกินอะเกมเกมนี้ โอเค เงี้ยทำเป็นวางกับดักเงี้ยอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะ โอเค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 ไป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  ยายคุณยายคุณยายอย่าเพิ่งตามมานะครับ คุณยายคุณยายคุณยายอย่าเพิ่งตามผมมา โอเคแอบก่อนแอบก่อน โอเค เดี๋ยวจะอยู่แต่นี้ครับ กว่าคลิปจะจบ เล่นซ่อนแอบกับป้าไหมคำตอบก็คือ no นะคะ โอเค อุ้ย มาจากตรงนั้น ไม่ใช่ตรงหน้าต่าง ชิบหายได้ไง โอเคคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อน